อ่ะพี่ใหม่
ถ้าไม่มีคนถ้ามีคนตายคือเราสามคนแต่ถ้าไม่มีคนตายคือทางนั้นแน่นอน
เพลงดีมาก
เมื่อคืนนี้มีคนตายหนึ่ง
ว้าย
พี่ซีเคค่ะ
เฮ้ย เพลงดีมาก
ใช่ไหมล่ะ
ก็เหลือแต่พี่ดิวแล้วไหม
เหลือสองคนนี่แหละ
ก็พี่ดิวไง
เฮ้ย
ผมอ่ะเป็นคนส่งพี่อ่ะไปเต้น
ขอบคุณนะคะ
ไม่ตอนนั้นมึงเหลือกันสามคน
ผมเป็นคนผมเป็นคนส่งพี่ไป
พี่ดิว
เอาตอนนี้คือฉันต้องเลือก
เอางี้พี่ใหม่ตัวแปรสำคัญ
พี่ใหม่
อุ้ยเลิกไม่เป็นไหมล่ะ อุ้ยแยะ
คือตอนนี้มีผมกับพี่ดิวคนหนึ่งโกหกคนหนึ่งอ่ะเป็นหมาป่า
อ๋อ
แต่ว่าผมมันเป็นคนส่งพี่ไปเต้นเองแหละ
แล้วใครเป็นใครเป็นหมาป่า
พี่ดิว
ภูผา
พี่ใหม่ลองลองคิดดีๆจะคิดยังไงดีพูดยังไงดี
คือยังไม่ควรส่งกูไปเลยเมื่อกี้
ใช่
ฆ่ากูไปเลย
ผมโง่เองขอโทษครับ
ผมเป็นคนส่งพี่ไปเพราะผมยังหันไปดูพี่เต้นอยู่เลย
แต่ก็ได้เหงื่อแล้วแหละเนาะ
เอางี้พี่ดิวกับพี่ภูผา defend กันอ่ะพี่ดิวก่อน
ผมไม่ใช่หมาป่าผมเป็นแค่คนธรรมดาไม่มี skill ด้วยไม่มี skill ด้วย
เมื่อกี้พี่ดิวบอกพี่ดิวมี skill
เออ
เมื่อกี้ไปทอกอเทปได้เลยนะ
ผมโกหก
กอเทปเลยนะ
ไม่ใช่ครับมันถึงบอกว่าเป็นคนธรรมดาเนี่ยเมื่อเป็นคนที่สามารถพาคนไปเก็บสตรอเบอรี่ได้
โอ้โหเออไม่มี skill ด้วย
ฉลาดแล้วเหรอ ครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่กูวิเคราะห์แล้วแบบมันดูใช่อ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนธรรมดาไม่มี skill เขาจะส่งพี่ไปเก็บสตรอเบอรี่ไม่ได้คนส่งพี่คือผมผมยังอยู่
ตอนส่งพี่พี่เห็นเหรอ
แอบมองค่ะ พี่กติกาเลย
อีใหม่ต้องเลือกผิด
เจ๊ใหม่เลือกผิดแน่เลย
อีใหม่ต้องเลือกผิด
เจ๊ใหม่เลือกผิดแน่เลย
อ่ะ
ถ้าเขาเลือกผิดอย่าส่งเสียงแล้วกันก็แล้วแต่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือพี่ทำไมเดี๋ยวก่อนพี่ใหม่
มันน่าสงสัยคิดว่าเราเนี่ยสงสัยรอบ
เดี๋ยวก่อนพี่ใหม่ฟังก่อนฟังก่อนพี่ใหม่เมื่อกี้พี่ดิวบอกว่าพี่ดิวเป็นคนธรรมดา
คนธรรมดาไม่มี skill อะไรแล้วจะส่งพี่ไปฟังเพลงได้ยังไง
ใช่จะส่งพี่ไปแต่ว่าเขาบอกว่า
พี่โหวตว่าใครใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าพี่ดิวเขาบอกว่าพี่พี่ดิวเป็นคนส่งพี่ไปฟังเพลง
เออ
ตอนแรก
แต่เขาบอกเขาไม่มี skill เขาส่งพี่ไปได้ไง
มันลั่นไงพี่มันลั่น
นั่นดิ
มันลั่น
พี่ก็เลยเลือก เราเราเรา
อ่ะมาทุกคนจะโหวตใครคะชี้เลยตาม
สีนี่สีนี่
ยืนยันนะว่าจะโหวตพี่ภูผาพี่ภูผา defend ครั้งสุดท้าย
หมดคำจะพูด
กูเลือกถูกแน่นอน
กูพูดนี่อะไรอีกอะ
อ่ะพี่ภูผาถูกเผา
กูเป็นหมาป่า
ไม่และสายตาซีเคมันโง่ได้ขนาดนี้วะ
ขอโอกาส
แล้วตอนกูวิเคราะห์อันเนี้ยมึงบอกว่ากูว่าพี่ใหม่เลือกผิดแน่นอนกูก็เลยคิดว่า
เลือกผิดแน่นอน
เออสงสัยต้องเป็นนี้แน่เลยอ่ะ
กูได้แดกทั้งหมู่บ้านเลย
อ๋อพี่ใหม่
คือตอนแรกกูคิดว่ากูจะเลือกเขาอยู่แล้วกูมั่นใจว่ากูวิเคราะห์ถูกต้องแน่ๆแต่พอมีบอกว่ากูว่าอีใหม่เลือกผิดแน่นอนกูก็เลยคิดว่าต้องมีตัวรู้แล้วแล้วกูเลือกผิดปะวะกูเริ่มเกิดความไม่แน่ใจ
ๆเออแล้ว
กูก็เลยเลือกมัน
มาดูนะคะคนฉลาดเล่นเกมบอร์ดเกมเป็นยังไงนะคะดูได้ตรงนี้แล้วก็คลิปอื่นๆตรงนี้เลยจ้า นี่จ้ะตรงนี้ช่วยกันชี้ด้วยสิ
ตรงไหนอะ
เออช่วยกันชี้
โน่น
เออมองมองไปมองไปมองมองเอ
กดด้วยกดด้วย
เออ
กัดหน่อยกัดหน่อย